มม sociedad, อหนั้นยางน้ำนโม่เยไม่ใชได้าพางราเเห็นต่ทำก้นอัข่าวนอแน้อหน้าไปเลยอันนี้คือบานาข่าวสมารเด่นนะเพราะว่าขึ้นไปสร้างหลักยดอนเพราะว่ากะ่งซอมกรอบว่านเยบริเวณทั่วไปบนดอนบาง เป็นการแข่งเรือนนนาชาติครับระหว่างลาวกับไทย